เรียนไปปุ๊บเนี่ยไปปฏิบัติเลยไปลงมือทำเลยบางครั้งไม่ต้องมาเลย อาจจะไม่ต้องมาแล้วเลข4นี่ก็คือว่าเข้าใจแล้วเด็กมหาวิทยาลัยก็เหมือนกันเรียนรู้อะไรไวไหมไวนะสอนอะไรก็รู้ไว โอเคเดี๋ยว IQ EQ มีอะไรถามอีกไหม แต่มาก็นึกไม่ออกเดี๋ยว ฮะ C อ่ะ C ก็คือว่าฉลาดละ IQ นี่ก็คือว่าต้องเรียนรู้เพิ่มเติมนะเรียนรู้เพิ่มเติมแล้วก็ค่อยๆขยับขึ้น คือว่าบางทีกระโดดเรียนบ้างก็ได้นะ หลับหลับตื่นตื่นเรียนก็รู้อยู่นะแต่บางรหัสนี่หลับไม่รู้เลยเรื่องเลย เลย โอเคตอนนี้ใกล้3 โมงแล้วมีอะไรถามหน่อยเรื่อง IQ เดี๋ยวตอนบ่ายเดี๋ยวอีกเปลี่ยนแล้วจะเปลี่ยนหัวข้อละเดี๋ยวจะดูกายจิตวิญญาณละ เมื่อเช้าเราถึงไหนละถึงอันนั้นเลยไหม ดูเดือนดูเดือนดูปีใช่ไหม โอเคอาจารย์ท่านจะถามอะไรแป๊บเดียวฟังอาจารย์หน่อยนะ โอเคเลย พระอาจารย์ท่านถามว่ารหัสชีวิตเนี่ย เหมาะเรียนไปแล้วสามารถที่จะประกอบชีวิตอะไร เราบอกไปยัง ฮะ ใช่ประกอบอาชีพอะไรเราบอกไปยัง ฮะ อาจารย์รู้สึกว่าจะเรียนไม่ทันหรือว่าตอนนั่งเรียนนี่น่าจะโน่นน่าจะไปดาวอังคารไปไหน น่าจะไปดาวไหนไม่รู้น่าจะไม่ได้อยู่นั่งเรียนนี่ ท่านถามอะไรเนี่ยแต่มาสังเกตเวลาถามเอ๊ะ หลังจากตอนเช้าก็ดีนะที่ท่านถามเพราะว่าท่านถามว่าอะไรนะเอ๊ะ ตัวเลขเปรียบอะไรกับร่างกายใช่ไหมตอนเช้าใช่ไหม วันตอนบ่ายนี้ท่านถามว่าตัวเลขเนี่ยเรามองจากตัวเลขเนี่ยเหมาะสำหรับอาชีพอะไรบอกไปยัง ใครว่าบอกแล้วยกมือขึ้น เดี๋ยวต้องไปบอกหลวงพ่อด้วย <laughs> อ้าวอาตมาจะทดสอบพวกเราสงสัยท่านนั่งฌานไปหลุดลอยไปในอวกาศละเลขหนึ่งทำอาชีพอะไร เป็นครูเป็นนักศิลปะนักอะไร วิศวกรหรือว่านักออกแบบนักอะไรที่ว่าเป็นทำธุรกิจส่วนตัวนะเลขหนึ่งเนี่ย เป็นครูเป็นอาจารย์เป็นฮะใช่ไหมแล้วเลขสองอ่ะ
นักอ่านนักเขียน
นักกวีนักอ่านนักเขียนเรานึกถึงครูปานก็แล้วกันพวกที่เขียน แล้วก็งานฝีมือ อะไรที่ใช้มือเนี่ยได้หมดเลยถ้าเราเอาง่ายๆเลขหนึ่งอะไรที่ใช้ตีนเนี่ยได้หมดเลยถ้าเป็นหมอก็ย่ำขางเหยียบเลยไม่ต้องใช้มือนวดนะใครเลขหนึ่งเยอะๆเนี่ยก็นอนเลยฉันเหยียบให้ รับรองหาย เลขหนึ่งเลขสองก็ใช้มืออะไรที่เป็นฝีมืองานหยิบปักเย็บปักถักร้อยงานถักงานอะไรที่มันใช้มือพิมพ์ดีดไงอะไรก็เลขาเป็นออฟฟิศอ่ะได้เลยเขาอะไรนะ IQ เลขสองนะอาชีพที่ อะไร2เนี่ยเกี่ยวกับอะไรนะ โอ้เยอะเหมือนกันนะเราไปค้นคว้าดูนะใน2เกี่ยวกับใช้มืออะไรทำมือบ้างนะมือทำเนี่ย ทำมือทำจากมือคนไทยทำมือทำจากใจตัวเองนะที่มันมีอะไรนะเพลงคาราบาวทำมือเอาอะไรทำได้เลยนะ แล้วก็เลข3จากหลวงพ่อท่านมีเลข3ในรหัสเนี่ยแล้วว่าท่านเหมาะที่จะเป็นพระอะไร ไม่เพราะพระกาโตะ พระกาโตะนี่นักเทศแบบว่ามีมุกมีตลกเหมือนอาจารย์มหาสมปองเหมือนหลวงพ่อพยอมพระอะไรเนี่ยท่านสามารถที่จะทำให้คนมานั่งพูดนั่งสอนเราแบบธรรมะแบบมีทั้งเนื้อหามีทั้งสาระมีทั้งได้ข้อคิดมีอะไรเนี่ยคือว่านักเทศนักบรรยายนักแรงบันดาลใจนักเปลี่ยนเกี่ยวกับใช้ปากนะเกี่ยวกับขาย อะไรนะ ขายปุ๋ยขายเซียวเป็นหรือว่าอะไรแล้วแต่เราจะพูดง่ายคือว่าหากินกับน้ำลาย สบายสบายอาตมาถามว่าอาชีพอะไรง่ายที่สุด หาอาชีพอะไรที่หาเงินง่ายที่สุด อันนี้นี่บางคนเอาแล้วนะอาชีพที่หาเรื่องปากเราดูโน้ตอุดมเดียวหนึ่งเดียวสองเดียวตอนนี้เดียวเท่าไหร่ละ เดียว13แล้ว ใครเคยไปนั่งฟังบ้างซื้อบัตรเท่าไหร่ บัตรทีหนึ่งอ่ะ 2,000 5,000 นั่งแถวหน้านี่เป็นหมื่นเลย 15,000 เห็นไหม เขานานๆสัก 3-4 ปีมาเดียวทีหนึ่งเป็นไงบ้าง อยู่ได้5 ปี 7 ปีสบายเลยเนี่ยแค่น้ำลาย เนี่ยเราไม่ต้องเอาอะไรมาเอาโน้ตอุดมมันไกลไปเราจะไประดับโน้ตอุดมนี่น่าจะหลายปีอยู่เราไม่ต้องเอาครูเบนก็พอละ แค่น้ำลายเนี่ยเช้าเช้าไม่เช้ามันเดี๋ยวเริ่มนั่งตรงไลฟ์สดเอาละเงินเข้ามา 20,000 30,000 ละเห็นไหมน้ำลายเนี่ยหาง่ายที่สุดเลยนะเลข3นี่เราต้องเข้าใจว่าอ๋อเรามีเลข3ตรงนี้ตรงนี้เราต้องเรียนเราต้องพูดเยอะๆถ้าเราอยากได้ตังค์ได้อะไรเราสามารถที่จะแค่พูดออกไปพูดงุบงิบงิบไม่ได้ต้องพูดออกเสียงดังๆนะให้คนได้ยินประกาศให้คนรู้ว่าเราจะทำอะไรปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเงินมันก็มาเองแต่มาเองเนี่ยดูสิ ทราย20 ลำแต่มาไม่ได้ออกสักบาทเลยมาออกค่าปรับประมาณ 2,000 บาทนอกนั้นนะมีเจ้าภาพ20 ลำออกให้หมดเลยนะลูกศิษย์จากฮาวายนั่นจากเท็กซัสนั่นจากไหนจากไหนแล้วเสร็จแล้วก็ ปิดท้ายด้วยมาประเทศไทยเห็นไหม คุณอะไรนะคุณชัยข้างหลังนี่ ร่วมมา10 ลำนะ 17,000 แป๊บเดียวแต่มาสบายเลยแต่มาแค่น้ำลายแค่นั้นแหละ นี่แหละเห็นไหมน้ำลายนี่สำคัญนะถ้าเราใช้ดีๆนี่ พูดดีๆแล้วป๊บเนี่ยเลข4 3ขออภัยเมื่อกี้อาจารย์ท่านถามเนี่ยเราไล่มาทบทวนให้เลข4ล่ะเลข4
นายหน้า
อาจารย์สินแสอสังหาริมทรัพย์ขายที่ดินทำคอนโดทำอะไรนะอพาร์ตเมนต์เป็นนายหน้าแล้วก็อะไรนะเป็นคุณครูหรือว่าเป็นนักการเมือง เป็นหมอจับสัมภเวสีไปเรียนกับหมอปลาได้นะนั่นนะแต่หมอปลาไปจับพระไม่ได้นะ <coughs> เดี๋ยวมีปัญหา เกี่ยวกับเลขสี่นี่ ที่ดินอะไรก็ได้หมดเลยฮวงจุ้ยก็ได้แล้วเลขสี่นี่เกี่ยวกับอะไรกัน รับราชการไม่ชอบเปลี่ยนแปลงได้หมดเลยโอเคเลขห้านี่นะครับหมอเก่งเนี่ยหมอเก่งนี่คือทำธุรกิจรถทัวร์ ขับแก๊ปขับทำธุรกิจเครือข่ายทำธุรกิจขายทำมาค้าขายต่างประเทศเลขหกก็อะไรนะหมอใช่ไหมเป็นหมอหมอฟันหมอดูหมอหมอหมาหมอสัตวแพทย์หมอพืชหมออะไรเกี่ยวหมอปุ๋ยหมอยาหมออะไรเนี่ยได้หมดเลยเกี่ยวกับสิ่งที่มันตายแล้วให้ฟื้นกลับมาใหม่ อะไรนะเลขเจ็ดเป็นคุณครูมันก็เกี่ยวกับการศึกษาการเล่าเรียนทำหนังสือเขียนหนังสือหรือว่า ค้นคว้านักวิทยาศาสตร์นักอะไรเลขแปดก็เป็นเฒ่าแก่ จะเป็นอะไรทำธุรกิจลงทุนเล่นหุ้นบิตคอยหรือว่าอะไรโอกาสมันลงหรือว่าอะไรเนี่ย เลขเก้าก็ไม่ต้องไปหาเงินหาทองละเข้าวัดเข้าวานะโมตัสสะอิติปิโสก็สวดมนต์นะเดี๋ยวฝันอะไรปณิธานมาเลยเดี๋ยวเลขเก้าเนี่ยคือว่าปฏิบัติธรรมอย่างเดียวก็เดี๋ยวอยากได้อะไรความฝันชี้นิ้วอะไรก็เป็นอะไรเลย เข้าใจไหม โอเค ให้พักเบรกสัก15 นาทีมีน้ำเพบูบอย หรือว่าน้ำอะไรนะน้ำอะไร น้ำเปล่าน้ำเปล่าน้ำเพบูบอยน้ำแดงน้ำอะไรอ่ะเราขยับขยื่นตัวหน่อย อยากจะฟังเพลงเลยสักเพลงไหมอาตมามีนักดนตรีมานี่เดี๋ยวแนะนำตัวเราจะฟังบ้างไหม มาแล้วพูดถึงอันนี้จะเป็นดนตรีบำบัดนะใครที่จะไปเข้าห้องน้ำก็ไปเข้าห้องน้ำนะไม่เข้าห้องน้ำก็ นั่งฟังดนตรีสัก15 นาที อาตมาจะมีครูเอ มาแรงเพลงบินมาถึงที่นี่แล้วนะ แล้วเราไม่ต้องกลัวเรามีนักร้องอยู่แล้วทีนี้มี processor แล้ว เดี๋ยวเราจะเอาเสียงสดๆในวันนี้นะ ขอเชิญใครถ้าหิวน้ำหิวอะไรก็ไปนะไปดื่มน้ำอะไรหน่อยเดี๋ยวเรามา relax เพลงสักเพลงนะตบมือให้ครูเอมาแรงเพลงบินมาถึงที่นี่แล้วนะ ครูเอนี่ก็เป็นเรื่องสุดรุ่นที่ผ่านมาเองนะมาเรียนแล้วไม่รู้อาตมาก็ไม่ทราบว่ารหัสชีวิตเป็นยังไงบ้างนะก็จำไม่ได้แล้วนะน่าจะคืนอาตมาหมดแล้ว ข้างหลังนี่ลบได้แล้ว นี่ เจ๊ ลบเลยทีนี้ โอเคนะใครจะรีบเข้าน้ำก็รีบเข้านะ เดี๋ยวจะให้ชั่วโมงดนตรีบำบัดสัก15 นาที ดนตรีบำบัดรีแลกซ์แล้วจะปรับขึ้นสมองเราให้แบบว่างๆเบาๆแล้วก็เดี๋ยวจะเซฟอะไรได้อีกมากมายเลย เดี๋ยวก่อนที่จะดนตรีบำบัดเนี่ยเดี๋ยวให้อาจารย์ไตมาแนะนำครูเอแมลงเพลงสักหน่อยเนี่ยเป็นดนตรีอะไรนะเป็นดนตรียังไง มาโฆษณาหน่อยก่อนที่จะได้ฟังครูไตอาจารย์ไตมานี่ โฆษกก่อนที่พวกเรารีบไปเข้าน้ำท่านะเดี๋ยวฉี่แล้วอดฟังได้นะกำลังจะเทศเสียงอยู่
นมัสการพระคุณเจ้านะครับ แล้วก็สวัสดีพี่น้องทุกท่าน ช่วงเวลาแห่งความบันเทิงต่อไปนี้ <coughs> ท่านจะได้พบกับ เอแมลงเพลง ชื่อเอแมลงเพลงครู เป็นศิลปิน สุดยอดนะ สุดยอดศิลปินที่ ดนตรีภูเขา คือท่านเป็นครูสอนดนตรี แล้วก็เคยเป็นทำงานอยู่ในค่ายเพลงยักษ์ใหญ่ ในเมือง แล้ววันหนึ่งก็ รู้สึกว่าอยากค้นหาความหมายของชีวิต ก็ออกเดินทางเขา เพื่อไปฟังเสียงดนตรีภูเขา ดนตรีชนเผ่า ชนเผ่าต่างๆในภาคเหนือไปมาทุกที่ แล้วก็ได้มาเป็นดนตรีภูเขาเอามาผสมเข้ากับ กีตาร์ นะครับ วันนี้ก็จะได้พบกับครูเอเพิ่งลงมาจาก แม่สายเชียงรายนะครับ พร้อมแล้วตบมือต้อนรับครูเอเลยครับ
อยู่บนดอยแล้วไม่ค่อยคุ้น กับผู้คนเท่าไหร่ ส่วนมากก็จะอยู่กับ วัวนะครับ แล้วก็มีควายบ้างบนดอยแล้วก็พวกแมลงต่างๆ แล้วก็เล่นดนตรี ให้หมาบ้างอะไรเงี้ย รู้สึกว่าอยู่ในเมืองแล้วมันก็มีความวุ่นวาย ก็เลยขึ้นไปบนดอย ก็ยังไม่พ้นวุ่นวายอีกไปวุ่นวายกับหมา ก็สังเกตว่าไม่ว่าจะไปที่ไหน จะอยู่บนดอยหรือว่าอยู่ด้านล่าง ความวุ่นวายก็ยังตามไป อีกสักครู่นะครับเราก็จะเริ่มกัน ผมจะเริ่มแบบเพลงแบบง่ายๆก่อนที่ฟังกันรู้เรื่องก่อน สักพักจะฟังผมไม่รู้เรื่องนะครับ <laughs> เพราะเพลงผมมันผิดมนุษย์มนาไปนิดนึง แบบรู้เรื่องก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวผมรอไมค์กันสักแป๊บหนึ่ง
อันนี้มีใครใช้ไหมคะเนี่ย